You can't put your trust in no man, no man, no man, no man.
I pull up just to see what's up. Whip came without the guts. Texas in my triple cup. I'm tripping on a trip with her. See me how I live it up. I'm tangled up in diamond cuts. You see they little bubble butts jiggle when they walk with us. Memphis niggas stepping, bitch, you never catch 'em punking us.
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าตัว Corolla Cross Premium Luxury นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นท็อปนะครับที่รองลงมาจากตัว จี อาร์ Sport ถ้าเทียบกับตัวท็อปของ Honda เอช อาร์ วี ในรุ่นนี้เนี่ยจะแพงกว่า สองหมื่นห้าพัน บาท แต่แพงกว่าในกรณีนี้เราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวตามมาดูครับ คือในส่วนของตัวไฟหน้านะครับเป็น Crystal Light นะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบ Light Guiding นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็น Full แอล อี ดี เต็มรูปแบบด้วย อีกหนึ่งจุดนะครับที่มีมากกว่าก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์ตัวหน้านะครับ ซึ่งในรุ่นนี้จะมีให้ ที่เพิ่มเติมเข้ามาให้สำหรับรุ่นนี้นะครับที่มีมากกว่าคู่แข่งก็คือในส่วนของกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ คุณจะได้บันทึกเหตุการณ์ กรณีที่เราจอดอยู่ กล้องตัวนี้จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้ามีรถคันใดมากระแทก หรือมีวัตถุมากระแทก มันจะบันทึกให้อัตโนมัติ นี่นะครับก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของจุดที่มีมากกว่าก็คือหน้าจอเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว ซึ่งมีลักษณะความกว้าง และให้ความสุนทรีกับผู้ขับขี่ได้มากขึ้น ขยับลงมานะครับ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ Dual Zone นะครับ แยกซ้ายขวาอิสระจากกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารหน้า เลือกเอานะครับว่าต้องการอุณหภูมิแค่ไหนก็สามารถปรับเลือกได้ตามที่ตนเองต้องการ ที่มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือกล้องบันทึกด้านหน้านะครับ ตัวนี้เองก็จะมีประสิทธิภาพในการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับนะฮะเมื่อมีวัตถุมากระแทกตัวรถ กล้องหน้าและกล้องหลังจะบันทึกภาพให้แบบอัตโนมัติครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ที่เป็นเจ้าของได้มากขึ้นครับ ในรุ่นนี้นะครับมีความพิเศษมากกว่าคู่แข่งก็คือเรามีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับ ก็สามารถบอกตำแหน่งของระยะห่างของรถนะครับนะได้รอบคันเลยทีเดียว ให้ความคมชัดนะครับ ทั้งหน้าด้านหลังด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารภายในรถด้วยครับ ในรุ่นนี้มาพร้อมกับเรือนไมล์ สิบสองจุดสาม นิ้ว เป็นเรือนไมล์ ที เอฟ ที แสดงผลแบบสีนะครับ สามารถเพิ่มความสุนทรีในการขับขี่ได้ แล้วก็เพิ่มความเข้าใจในการขับขี่ได้ง่ายขึ้น และที่สำคัญยังสามารถตั้งค่าเรือนไมล์ได้ถึง สี่ แบบด้วยกันนะครับ มาดูครับรูปแบบการตั้งค่านะครับ อันนี้เป็นแบบ smart ขยับขึ้นไปเป็นแบบมาตรฐาน และแบบแข็งแกร่งรวมไปถึงแบบสปอร์ต ในรุ่นนี้มีระบบ Blind Spot Monitor และ Rear Cross Traffic Alert เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่มากยิ่งขึ้นครับ ยังมีในส่วนของถุงลมนิรภัยตำแหน่งที่ เจ็ด นะครับ ก็คือบริเวณหัวเข่านะครับ ช่วยป้องกันการทุพพลภาพนะครับในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ ให้ความปลอดภัยสูงสุดกับผู้ขับขี่ครับ และอีกหนึ่งความปลอดภัยนะครับที่ Toyota Corolla Cross ตัว Premium Luxury ที่มีให้ก็คือตัวระบบ Parking Support Brake นั่นเองนะครับ มีระบบนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และคนที่อยู่รอบรถ และในรุ่นนี้นะครับมีระบบ ที พี ดับเบิลยู เอส นะครับเป็นระบบเตือนแรงดันลมยางให้สำหรับไว้คอยตรวจสอบแรงดันลมของยางเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารครับ ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของเจ้า Corolla Cross Premium Luxury นะครับถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดแล้วเนี่ยใน segment เดียวกันนะครับก็ราคาต่างกันเพียง สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับกับฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเมื่อครู่นี้ที่ได้กล่าวไปนะครับลองคำนวณดูนะครับว่าคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่คุณได้กับราคาที่ต่างกันเพียงนิดเดียว